โค้ชไทย แพ้ญี่ปุ่น รับไม่ได้ โค้ชญี่ปุ่นแพ้ทุกแมตช์เงียบกริบเลยนะไอ้ สมใจสินะ ที่บอลท่านพัฒนามาถูกทางแล้ว ไม่มีใครทำได้อย่างท่านอีกแล้ว ที่พาทีมบอลของเรากลับหลังเข้าคลอง ลงแม่น้ำทะเลลึกๆ ขอมอบถ้วยให้ท่านคือถ้วยชนะไม่เป็น ลูกยิงที่เผาความจัญไรและบรรลัยของสมาคมฟุตบอล ที่พินาศย่อยยับกับฝีมือ ของคนสุดยอดคนในฟุตบอล
โค้ชไทย แพ้ญี่ปุ่น รับไม่ได้ โค้ชญี่ปุ่นแพ้ทุกแมตช์เงียบกริบเลยนะไอ้ สมใจสินะ ที่บอลท่านพัฒนามาถูกทางแล้ว ไม่มีใครทำได้อย่างท่านอีกแล้ว ที่พาทีมบอลของเรากลับหลังเข้าคลอง ลงแม่น้ำทะเลลึกๆ ขอมอบถ้วยให้ท่านคือถ้วยชนะไม่เป็น ลูกยิงที่เผาความจัญไรและบรรลัยของสมาคมฟุตบอล ที่พินาศย่อยยับกับฝีมือ ของคนสุดยอดคนในฟุตบอล